สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เริ่มต้นเดือนใหม่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีผู้ติดตามของเราทุกคนทุกท่านด้วยกันนะคะ มีของขวัญให้ตัวเองหรือยัง มีของขวัญให้คนรักหรือยัง ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอเมืองราชบุรีนะคะ ห่างจากสวนผึ้งแค่ สามสิบ กิโลค่ะ วันนี้เราพามาดูที่ดิน แปลงนี้มีแค่ เจ็ด ไร่นะคะ จะแบ่ง สอง งานกับ หนึ่ง ไร่เนาะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ วันนี้เรามาปรับถมที่ดินกัน เพราะว่าที่ที่ซื้อมามันค่อนข้างจะมีหลุมมีบ่อมีที่ที่มันไม่เสมอกันนะคะ ก็เลยต้องเอาดินมาเติมแล้วก็ปรับถมให้มันดูสวยงามนะคะ มองไปมุมไหนก็สวยทุกคนวิวเขานี่คือล้อมรอบ เพื่อนบ้านก็น่ารักนะคะ แปลงนี้น้ำไฟมีพร้อม ออกไปข้างนอกนิดเดียวก็จะมีร้านอาหารแบบว่าอร่อยอร่อยเยอะแยะเลย อากาศดีมาก อากาศที่นี่มันจะเหมือนประมาณว่ากึ่งฝนจะตกหรือว่าไม่ตกอะไรเงี้ย แดดจะออกหรือว่าไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แวะมาดูกันนะคะ